สวัสดีค่ะ กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาทำบราวนี่สูตรคุณปูนนะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่ง่ายแล้วก็น่าจะแตกเป็นฟิล์มเลยนะคะ ทุกครั้งที่ อุปกรณ์ที่เราเตรียมก็มีนะคะ1ดาร์กช็อกโกแลตนะคะ2ผงโกโก้3แป้งอเนกประสงค์นะคะ บวกกับผงฟูที่ร่อนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย ส่วนอันนี้ก็เป็นเนยจืดนะคะ แล้วก่อนที่จะทำนะคะ ก็ควร warm เตาไว้ที่ 175 องศานะคะ เป็นเวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ ก่อนทุกครั้งนะคะ เพื่อเวลาอบมันจะได้ทั่วถึงนะคะ แต่วันนี้เนี่ย คือเราเตรียม สูตรนะคะ ว่ามีอะไรมั่งเดี๋ยวจะใส่ไว้ในคลิปนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปด้วยนะคะ มาดูวิธีทำกันค่ะ สิ่งแรกก็คือจะต้องเตรียมนะคะ ก็คือหม้อนะคะ เพื่อที่จะละลายดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ ผงโกโก้นะคะ และเนยจืดนะคะ เนยจืดเนี่ยอย่าพยายามซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เพราะมันจะราคาแพง ให้ซื้อตามร้านขายอุปกรณ์ทำเบเกอรี่นะคะ จะถูกกว่า เขาจะขายยกกิโล แล้วต่อไปเราก็มาเริ่มตั้งไฟกันนะคะ เรามาดูวิธีตั้งไฟกันนะคะ เราก็ใช้ไฟเบาๆนะคะ พี่ปิดให้หน่อย ใช้ไฟเบานะคะ กวนจนเขาเรียกอะไรอ่ะ จนมันขึ้นเงานะคะ ละลายนะคะ ไฟเบาที่สุดนะคะ คนไปนะคะ จนหน้ามันเงาวับเลยอะค่ะ วิ้งวิ้งเลยนะคะ แต่ใช้ไฟเบาเพื่อมันไม่ให้มันไหม้อะนะคะ ที่ให้ใช้ไฟเบานะคะ คุณปุงก็เขียนไว้ว่าห้ามอย่าให้มันไหม้นะคะ ก็ละลาย จริงๆมันต้องใช้เขาเรียกอะไรอะ ที่ตีไข่แต่เผอิญไม่ค่อยถนัด เอาอย่างนี้แล้วกัน มันขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะคะ วันนี้เราเป็นเบเกอรี่นะคะวันนี้คุณผู้หญิงให้โชว์นะคะ จะเงาหน่อย ตีพัดก่อนนะคะ
อืม
คนจนมันละลายเขาเรียกอะไรล่ะไม่ให้มันเงาอะค่ะหน้ามันเงาแวบเลยนะเริ่มเงาแล้วเห็นไหมคะ โอเคเริ่มเงาแล้วนะคะ เงาแล้วเห็นปะ นะคะพอเริ่มเงาเราก็ปิดแก๊สนะคะ ปิดแก๊สรอให้มันเย็นนะคะ เราก็หลังจากนี้เราก็มาเตรียมในส่วนของการตีแป้งตีไข่นะคะ
อ่ะโอเค
ใช้เบอร์1 2ฟองนะคะ ไข่ยังสดถ้าไข่กรณีไข่ที่ว่าไข่แดงผสมกับไข่ขาวเราไม่แนะนำให้ทำเค้กนะคะ มันจะตีไม่ขึ้น วันนี้ทำครึ่งสูตรก็เลยดูเหมือนว่ามันจะนั่นหน่อย เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ เทน้ำตาลค่อยๆเทนะคะ
วันนี้เราใช้อุปกรณ์เค้กของอะไร อุปกรณ์ทำเค้ก
ของออโต้
เออวันนี้ อีกส่วนหนึ่งมั้ง
นะคะเราก็เตรียมนะคะก็คือเราคนนะคะ คนให้เข้ากันนะคะให้มันเนื้อมันหนึบหนับหน่อย นะคะแล้วทีนี้เราก็ค่อยๆทยอยแป้งนะคะช่วยเอาพายช่วยนะคะ แป้งที่เตรียมไว้นะคะที่เราต้องร่นก่อนนะคะ ทุกครั้งนะคะจำไว้ทำเบเกอรี่ เพราะถ้าเราตีเนี่ยเนื้อมันจะออกเป็นเนื้อเค้กนะคะมันจะไม่หนึบหนับหนึบหนับนะคะ นี่นะคะ อันนี้นุกซื้อออโต้มานะคะตอนในช่วงลดราคาซึ่งออโต้จะมีการลดราคาทุกเดือนพฤศจิกายนของทุกปีนะคะเมื่อเราผสมเสร็จแล้วนะคะเราก็เทลงในถาดนะคะในถาดที่เรารองด้วยกระดาษไขแล้วก็ทาเขาเรียกอะไรทาเนยนะคะไว้เรียบร้อยแล้วแล้วเราค่อยๆเทส่วนผสมที่เรามิกไว้นะคะลงในถาดนะคะ
โอเค
ขอฟองอากาศนิดนึงก็ให้มันไปตามที่เราต้องการนะคะ จริงๆควรใส่เป็นถ้วยเลยก็ได้นะคะถ้ากรณีจะทำขายนะคะเพราะว่า มันจะเทง่าย แล้วก็ทำเสร็จแล้วก็ใส่นั้นเดี๋ยวรอบหน้าทำเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะคะแต่รอบนี้เอาธรรมดาไปก่อน เคาะเรื่อยๆนะคะ อบกันเลยค่ะวันนี้เราทำแค่สูตรเดียวนะคะ ไฟบนล่างนะคะที่175องศานะคะ10 นาทีเราค่อยมาดูใหม่นะคะว่ามันสุกยังไงวิธีการเดี๋ยวดูกันว่าดูยังไงว่าเค้กสุกนะคะ โอเคนะ ค่ะหลังจากเราอบไปประมาณ15นาทีแล้วนะคะเราก็จะเห็นหน้ามันแตกออกมาเป็นฟิล์มแล้วนะคะรอตัดนะคะแล้วเราจะรู้ได้ไงสำหรับมือใหม่กรณีมือใหม่นะคะว่าเค้กสุกหรือยังง่ายๆเลยค่ะถ้ามีไม้จิ้มฟันเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่อันนี้อนุโลมไม่มีนะคะก็เลยใช้ส้อม เอามานะคะมันไม่ติด นะคะเนื้อเค้กไม่ติดแสดงว่าสุกแล้วนะคะรอตัดนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราตัดกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวรอให้มันเย็นสักแป๊บหนึ่งจะได้ตัดนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆคงไปทำนะคะแล้วก็คงมีความสนุกในการทำเบเกอรี่นะคะเบเกอรี่นั้นทำไม่ยากนะคะชอบก็กดไลค์กดแชร์กดฝากกด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ